อันนี้คือเจ้าแจ็คนะครับ พ่อพันธุ์แล้วนะครับถ่ายขนครับช่วงนี้ ครับผมถ่ายขนนะครับ น้ำอาหารสมบูรณ์นะครับ ถ่ายขนก็เลยให้พักขึ้นมาอยู่บนกรงนะครับปกติเขาผสมลูกอยู่นะครับ หงอนเขาจะพับนิดๆนะครับเจ้าแจ็คช่วงนี้ นี่เจ้าแจ็คนะครับ นะครับ ครับผมอายุเขาห้าปีนะครับเจ้าแจ็คนะครับ พ่อพันธุ์หลักของเรานะครับ ฟาร์มเรานะครับ ให้ลูกมาหลายสิบชุดเลยนะครับ ครับ นะครับช่วงนี้หงอนพับเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาหงอนตั้งเหมือนเดิมนะครับ ครับนี่เจ้าแจ็คครับจากฟาร์มเรานะครับฟาร์มมังกรแก้วนะครับ พ่อพันธุ์หลักครับ